ครับวันนี้เป็นการเรียนการสอน สำหรับช่างที่เปิดร้านกุญแจแล้วมาเรียนทำกุญแจคอร์สเสริม สำหรับช่างที่มาเรียน ก็คือเปิดร้านทำกุญแจพิมพ์แบบกุญแจได้อย่างเดียวแต่ลูกกุญแจหายหมดทำไม่ได้ วันนี้ก็เลยมา เรียน3วันนี้วันที่5แล้วครับวันนี้ทำกุญแจร่องเลื้อย สถาบันเราเป็นที่เดียวที่สอนทำกุญแจร่องเลื้อยให้ผู้เรียนจริงๆไม่ใช่อบรม ต้องทำและไขได้ครับ เมื่อกี้ก็ทำ กุญแจไขโตโยต้ารีโวไขได้เรียบร้อย ตอนนี้ถึงบท Honda ถึงขั้นตอน ตัดไขประตูไขสวิตช์เรียบร้อยแล้วแต่ทำลูกจริง เพื่อส่งมอบให้ลูกค้าก็ลองมาดูซิว่าจะไขได้ไหมครับ การเรียนการสอนของเราของสถาบันเราเน้นสอนตัวต่อตัว แค่2ที่ปกติที่นั่งเนี้ยที่เห็นคือ1ที่ วันนี้สอนคนเดียวถ้ามี2คนก็ตรงนี้อีก1ที่ แค่นั้นเอง บทเรียนใครบทเรียนมัน ครับเพราะผู้สอนจะได้ดูแลหรือ ช่วยเหลือผู้เรียนได้ อย่างเต็มที่แค่2คนถ้าเกินกว่านี้ก็ ไม่ไหวครับ ใน1วันเพราะเราเรียนตั้งแต่ 2:30 น.พักเที่ยง เรียนบ่ายโมง ถึง 5 โมงเย็น ครับเสร็จแล้วก็ลองทดสอบ ไขสวิตช์ดูครับ ครับ ไขนิ่มครับ นี่คือทำลูกจริง ก็คือเป็นลูกทองเหลืองตัด เริ่มต้นจากเปิดประตู วัดระดับฟัน ตัด แผ่นตัด ทดสอบไขประตู เสร็จแล้วทำลูกจริง เป็นไงบ้างครับมาเรียนที่นี่ พูดไม่ออก
อาจารย์สอนดีครับ อาจารย์สอน เข้าใจง่าย
ครับ ก็เพราะผู้เรียนจะต้องไปทำจริงๆจึงต้องทำได้จริงถึงจะจบแต่ละบทครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ